สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ PanClick Channel นะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาซ่อมเชือกกระโดดนะครับที่มันขาดนะครับตัวนี้เป็นเชือกนักมวยนะครับแบบรุ่นตัวผู้เริ่มต้นนะครับ beginner นะครับเราก็จะทำการซ่อมมันนะครับส่วนใหญ่ที่มันเกิดนะครับมันเกิดจากการที่โดนไอตัวนี้นะครับพอผ่านการเสียดสีกันเป็นนานๆนะครับท่อตรงปลายตรงนี้ก็ขาดก็จะขาดระหว่างตรงนี้ทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้งานได้เนื่องจากมันจะสั้นลงไปเยอะมากนะครับหายไปเกือบครึ่งหนึ่งถ้าเราจะยึดเข้าไปใหม่นะครับความสูงหรือความยาวของเชือกกระโดดก็จะสั้นลงไปจะกระโดดไม่ได้นะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนโดยเราจะใช้สายยางที่มีอยู่บ้านนะครับเป็นสายยางเล็กนะครับเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับว่ามันจะสามารถใช้แทนกันได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งสายเชือกกระโดดแบบ DIY นะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการหมุนน็อตที่อยู่กับสายยางตัวเก่าออกก่อนนะครับนี่อันนี้คือน็อตที่เขาไว้ยึดนะครับสายยางก็เราจะได้เอามาวัดนะครับวัดขนาดอีกทีหนึ่งนะครับว่าให้มันยาวเท่าเดิมนะครับจะได้ตัด สายยางตัวใหม่นะครับพอตัวด้ามนี้ยังใช้ดีอยู่นะครับเป็นของยี่ห้อนี้นะครับเราก็หมุนน็อตออกทั้งสองตัว สายยางตัวเก่าของเชือกตัวนี้นะครับจะอยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเซนติเมตรจะไม่ใหญ่มากนะครับนี่นะครับจะมีรูตรงกลางนะครับเป็นเหมือนท่อท่อสายยางทั่วไปแล้วเรามาดูตัวนี้ตัวนี้เป็นสายยางที่เราใช้ในงานช่างทั่วไปนะครับเอาไว้วัดระดับน้ำก็ได้นะครับตัวนี้เราจะมาดัดแปลงมาใส่ดูนะครับเดี๋ยวเราลองเอาน็อตมาหมุนดู น็อตก็พอใส่ได้อยู่นะครับหมุนเข้าไปได้เหมือนกันหมุนเข้าไปได้อยู่นะฮะตัวนี้เป็นแบบใสนะครับเดี๋ยวเราลองติดตั้งดูนะครับว่าจะกระโดดได้ดีไหมนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะทำการวัดความยาวนะครับให้ได้ขนาดเดิม เราก็เอามาเทียบกันเลยนะครับแล้วก็วัดดึงมา ตัวสายเก่าเราก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับเพราะว่าถ้าเผื่อได้ใช้กับ ใครที่ส่วนสูง น้อยกว่าเราก็สามารถใช้ได้นะครับเราก็ดึงมาถึงนี้นะครับแล้วเราก็เอาส่วนที่ขาดมาวางทาบอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อขึ้นมานิดนึงก็จะได้ประมาณนี้นะครับความยาวของเชือก นี่นะครับ เราก็ใช้คัตเตอร์ตัดเลยนะครับ บางคนกลัวตัด สั้นไปก็สามารถเผื่อได้นิดหน่อยนะครับแล้วเราค่อยไปวัดอีกทีนึงนี่นะครับเราก็ได้แล้ว นี่คือสายยางเชือกกระโดดที่เราตัดมานะครับ ต่อไปเราก็ใส่เข้าไป นี่นะครับใส่เข้าไปรูเดิมเลยนะครับปั๊บ นั้นก็เอาน็อตนะครับ มาหมุน อันนี้เราใช้มือหมุนได้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าไอ้ตัวสายยางตัวนี้รูจะไม่แน่นเหมือนสายยางตัวเก่านะครับ เราก็ใช้ครีมช่วยนิดหน่อย เข้าไปลึกๆเลย อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนหมุนเมื่อจะเป็นอย่างเงี้ย เรามาดูนะครับว่าเราจะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับกับสายยางตัวนี้นะครับ ก็จะมีความบางกว่าสายยางของที่เราเคยใช้นะครับ เราก็ใส่ข้างนี้ก็ใส่เหมือนกัน แล้วก็หมุนน็อตเข้าไป ก็ประหยัด เงินในการซื้อเชือกใหม่นะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องเชือกกระโดดขาดนะครับ แล้วเราจะทิ้งนะครับ เราก็เก็บด้ามไว้นะครับ แล้วก็หาสายยางที่มีอยู่บ้านหรือว่าซื้อตามร้านวัสดุนะครับ เอามาทำแบบนี้ก็ได้ครับ นี่นะครับ นะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปกระโดดดูนะครับว่า น้ำหนัก แล้วก็การกระโดดจะเป็นยังไงนะครับ เบาครับ แก้ขัดได้ แต่ก็พอกระโดดได้